พร้อมส่งมอบครับ เดี๋ยวตู้ใส่เฝือกต้องรอน้องมาแรปหน่อยนะ กับ รถทรีทเมนต์แล้วก็รถทำแผลครับ รถมาแล้ว เดี๋ยวมีตู้ใส่เฝือกอีกสองตู้ครับ รอเด็กๆมาแรปนิดหนึ่งส่งมอบครั้งนี้นะครับก็จะมีรถทำแผลสี่คันหนึ่งสองสามสี่แล้วก็รถทรีทเมนต์ครับสามสิบเอ็ดคันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดแล้วก็สุดท้ายมีตู้ใส่เฝือกนะครับสองตู้เดี๋ยวผมจะพาไปดูตู้ใส่เฝือกโซนฝั่งเนี้ยเดี๋ยวรถกำลังจะมาขึ้นของครับ อันนี้คือตู้ใส่เฝือก ก็ให้ดูรายละเอียดก่อนนะครับตู้ใส่เฝือกรุ่นใหม่ก็จะมีกระบะรองตรงนี้ ข้าง ตัวล็อก บานเปิด แล้วก็ช่องครับ ตู้ใส่เฝือก เห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ช่อง ข้างในก็จะเป็น สวยงามครับ งานรุ่นใหม่ๆก็จะเน้นความสวยงาม การแบ่งมิติของสแตนเลสให้เป็นเงาให้สลับกับแพรลาย ก็จะถือว่าสวยงาม พัฒนากันไปครับตัวนี้นะครับเป็นล้อสแตนเลส เป็นล้อสี่นิ้วเป็นโค้งสแตนเลสแล้วก็น็อตสแตนเลสด้วย ฝากติดตามด้วยครับ ศูนย์พัฒนาบุคลากรและอุปกรณ์ทางการแพทย์ขอบคุณนะครับ